ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับมี TS90 ตัวนี้เป็น เดิมเป็นรถเก่านอกนะครับแต่ผ่านการใช้งานในเมืองไทยแล้วนะครับผม นะฮะสำหรับคันนี้นี่เป็น TS90 กองใหญ่เกียร์ 12x12 นะฮะ ไม่มีไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นรถสเปค ที่หายากนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ TS90 นี่ปกติจะเป็นเกียร์ 24 นะครับ24 ก็คือกึ่งไฟฟ้านะฮะ12 นี่จะเป็นระบบธรรมดาทั้งคันนะครับ นะฮะธรรมดาทั้งคัน คันหน้านิวฮอลแลนด์ครับผมนะครับ เป็นรถที่สภาพเดิมนะครับสวยสวยเดิมนะครับแบบนี้เรียกสวยเดิมมีด้านหน้าของ TT First นะครับใบดัน8ฟุตด้านหน้า ใบดันใหญ่เลยครับผมนี่ฮะ แล้วก็มีหางสามแข้งหลี ติดรถนะครับ วันนี้นี่เราจะเอาไปติดเติมน้ำยาแอร์นะครับเอาไปเช็คระบบแอร์นะแอร์ไม่เย็นนะฮะ ก็เลยถ่ายคลิป ถ่ายทอดบรรยากาศให้ชมกันนะครับผมตู้สวยนะฮะ ภายในสวยเดิม <coughs> เดี๋ยวพาขึ้นไปชมครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อน นี่ครับหางสามโค้งสี่แข้งหลีครับ <coughs> นี่ฮะ ระบบไฮดรอลิกเดิมๆนะฮะ หมุนได้ในแขนนอกแท้เลยครับเนี่ยฮะโอ้โหสวยๆนี่ครับ รถนี้เก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับก็คือเก็บงาน คือแอร์นะฮะทำแอร์ ให้เย็นแล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ตอนนี้ทางร้านเราได้ทำงานสั่งไว้แล้วครับ กระจังหน้าตัวนี้นะฮะกระจังหน้าลวดตัวนี้ครับจะเปลี่ยนใหม่ นะครับผมรออะไรอยู่นะฮะ <coughs> นี่ครับ เป็นรถเก่าไทยที่พร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับสามารถขายตามสภาพได้ นะครับ <coughs> โทษฮะ พอดูข้างในครับผม ข้างในนี้ยังถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ นี่ฮะ เดิมๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวเปิดดูแสงนิดนึง ท้ายเปิดได้ครับนี่ฮะ <coughs> นี่ฮะเกียร์ 12x12 ก็คือมี 3 คันเกียร์ครับไม่มีปุ่มหัวเกียร์นะครับผม ครับหน้าปัดก็จะเป็นแบบนี้หน้าปัดก็จะมี รอบเครื่องนี่ครับรอบเครื่อง แล้วก็ความร้อนแถบซ้าย นี่ความร้อนนะฮะตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกียร์น้ำมันนะครับผม นี่ฮะ จะไม่มีระบบตัวเลขดิจิตอลขึ้นนะครับ ระบบไฟนี้ติดทั้งคันนะครับ นี่ฮะ ครับให้ดูภายในนะฮะ ระบบเข้าออกสองเพลาก็เป็นตัวนี้ครับ เดิมๆ นะฮะกดก็จะเป็นสองเพลาเลยนะครับ ดูว่าระบบห่างขึ้นเร็วเลยนะครับ <coughs> ปั๊มดีนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะไปร้านแอร์นะฮะ ขับไปประมาณ 3-4 กิโล นะครับผมจากนี้ไปร้านแอร์ ลองดูฮะว่าจะวิ่งหอนวิ่งดังไหม นะครับผม <coughs> เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับผม เครื่องดีมากนะฮะ เกียร์ก็เท่าที่ขับดูก็ปกตินะครับพวงมาลัยเบานะหมุนนี่ สบายๆเลยครับ คือ12เกียร์นี่ก็จะอย่างนี้นะฮะ <coughs> เข้าเกียร์หลักตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น slow นะฮะ ถ้าวิ่งหลังถนนเราก็ใช้ slow 3นี่ครับ ตัวนี้นะฮะ slow 3ตัวนี้เป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ เดินหน้าเราก็ดันเดินหน้าถอยหลังก็ดึงถอยหลังครับ เวลาเปลี่ยนเกียร์แล้วเข้าตัวนี้ฮะ <coughs> นะครับผม
ไปเซ็ง
ครับผมก็ ขับดีนะฮะระบบเกียร์ถือว่าใช้ได้ครับ ปกติพวงมาลัยเบามากเลยครับ ตอนนี้นะฮะตอนนี้วิ่งอยู่หลังถนนนะครับกำลังจะไป ทำแอร์นะครับผม ก็ ถ่ายทอดบรรยากาศให้ชมนะครับ หลังถนนที่ขับก็ใช้ได้ครับ กระแทกนิดหน่อยนะฮะเพราะทางเป็นหลุมเป็นบ่อครับ ว่ากระจกมองข้างใช้ได้นะฮะ ครับ ตัวนี้เป็นเบรกน้ำมันนะครับผม คลัตช์น้ำมันเบรกน้ำมันนะฮะ ระบบเกียร์ก็เข้าให้ตรงล็อกนะฮะตรงล็อกก็จะ เข้าง่ายครับผมอย่าไปขืนล็อกนะฮะ นี่ครับเกียร์4ปลดออกนะครับมาเข้าเกียร์2เพื่อข้ามถนนนะครับ ไปบนถนนตัดนะฮะ สี่แยก ซ้ายมาขวา นะครับผมเข้าเกียร์3ก็ผลักให้ตรงล็อกก็ดันขึ้นนะฮะ ก็จะ ได้เลยครับผม ครับ ครับผมวันนี้เดินทางมาใกล้ถึงร้านแอร์แล้วนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวคุยกับร้านแอร์แป๊บนะฮะ นะครับผมนี่นะฮะ ก็คุยกันเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวรอ อันนี้ครับผมเดี๋ยวให้ช่างเขาขับเข้ามาจอดนะฮะ แล้วก็ บอกว่าทำอะไรบ้างนะก็คือคันนี้เราจะเติมน้ำยาแอร์ก็เช็ครั่วซึมนะครับ เช็ครั่วดูว่าตรงไหนมีรั่วมีซึมบ้างนะครับผมแล้วก็ ให้ช่างเขาเก็บความเรียบร้อยนะครับผม นะฮะก็คงจะต้องรถทิ้งไว้นี่ก่อนนะฮะเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน นะครับ เดี๋ยวเสร็จแต่ช่างจะโทรตามนะครับ เช็คให้พร้อมใช้นะฮะก่อนขายนะครับผมอะไรไม่ดีเราก็จัดการให้หมดนะครับส่วนกระจังหน้านั้นก็คงประมาณ วันนี้น่าจะได้อยู่วันจันทร์คงจะได้ใส่ครับ แดดร้อนมากเลยฮะ อันนี้ครับผมเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยว เรารถเสร็จแล้วเราจะถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนมารับรถครับผม <coughs>
ไม่มีลมออกเลยนะ
ที่ตู้นะครับผมนี่รถเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวลองติดเครื่องเลยลองหน่อย ติดเครื่องลองดูนะครับวันนี้ <coughs> ครับ ความเย็นใช้ได้ไหม
ได้
นะครับผมมาทำแอร์นะฮะล้างตู้ใหม่นะครับ
ขี่เครื่องมันก็ตัดเลยนะ
เหรอ
ลมแรงขึ้นเลย ตอนแรกไม่มีเลยอ่ะ
ลมแรงไหม
แรง ตอนแรกไม่มีเลยคือว่า
อ๋อที่แรกไม่มีลมเลยอะ
ไม่มีแล้วพอเย็นมันตัดหมดเลย
อ๋อครับ
แล้วเวลาพัดลมมันพัดออกมัน ไม่มี ใช้ได้เลย
โอเคครับผม ครับผมแล้วก็ไปชมเวทีที่บ้านนะครับ เรียบร้อยนะทำแอร์ครับผม ครับผมนี่นะฮะถึงบ้านแล้วนะครับ ครับไปทำแอร์มานะฮะแอร์เย็นปกติแล้วนะครับใช้ได้ระบบเครื่องระบบเกียร์ไฮดรอลิกปกติทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนหน้ากระจังนี้ใหม่นะฮะติดพอดีอะไรมาแล้ววันนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนใหม่นะครับ สำหรับราคาตั้งขายนั้น ไม่แพงนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0810076640 ครับ รถสวยสภาพดีนะครับ แห้งๆเดิมๆแบบนี้ครับผม เทีเอส90 กองใหญ่เกียร์ 12x12 นะฮะ ตัวแท้ครับ เนี่ยวิ่งมา 3-4 กิโลฮะเครื่องเกี่ยวเลย ปกติทุกอย่างครับ ให้ดูกองครับผมกองไฮดรอลิกมีลูกเดียวนะฮะเห็นไหมฮะ ครับด้านในจะไม่มีลูกเล็กๆข้างๆนะครับถ้าเป็นเกียร์ 12 นะครับผมสภาพยางก็ 70-80% ครับ กระทะแท้จากนอกเลยนะฮะ ถังสามแข้งหลีครับอุปกรณ์ติดรถ แข้งหลีบ้านโป่ง นะครับ ขายแบบนี้เลยไม่ต้องล้างนะฮะแบบนี้เลย ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผม 0810076640 เดี๋ยวหน้ากระจังเราเปลี่ยนให้นะฮะเปลี่ยนให้ใหม่ ครับระบบไฟติดมาทุกดวงนะครับไฟเลี้ยวใช้ได้นะครับ หรือต้องการให้ทำสีก็บอกได้นะครับเราทางร้านเราจัดให้ได้นะฮะจะพาชมภายในสักนิดนึง นี่ครับ12 คูณ 12 เกียร์นะฮะคันเกียร์แบบนี้ครับ แอร์ก็เย็นโอเคครับใช้ได้เลยพวงมาลัยปรับระดับได้ด้วยนะฮะ